ว่าอะไรนะ
นะ
ได้ยินว่าฝันอยู่นะ
โอ้ฝัน ฝันเป็นจริง
ฝันเป็นจริง
ครับผม
เป็นจริงยังไงอ่ะ
ฝันเป็นจริงฝันว่า ขับรถเนี่ย
อืม
ไปส่งของ
ค่ะ
ปรากฏว่าฟังขับรถไปส่งของเนาะ แล้วทีนี้ ก็เลย ลงจากรถมาดูเขาก็เลยชี้บอกว่าเลขอ่ะมันจะออกที่ทะเบียนรถ
ค่ะ
ไปดูอ่ะมันจะมีตัวเล็กๆอยู่นะครับตัวเล็กๆอยู่ตรงป้ายทะเบียนในฝัน
อืม ในฝันนะ มีตัวเล็ก
ผม ใช่ผมก็ลงไปดูผมก็ลงไปดู
ๆค่ะ
มันก็มีตัวเลขอยู่นะครับอันนี้ความฝันกลางคืนนะ
ค่ะ อืม
พอตกเช้าเขาก็ให้ผมไป เอางานเนี่ยไปส่งของในอุดรนี่แหละครับผมก็ไป
ค่ะ
ปรากฏว่ารถเบรกติด
อืม
ผมก็โอ้ยโทรตามช่างรอยืนอยู่ตรงป้ายรถนะครับยืนอยู่ปรากฏว่าไปดูป้ายก็เลยนึกได้ว่า
ค่ะ
ฝันเมื่อคืนฝันนี่หว่าเขาบอกเลขนี่หว่าว่า ไอ้อะไรนะ
เลข
เลขตัวเล็กๆอยู่ที่ป้ายทะเบียน
ค่ะมีตัวเล็กๆเป็นตัวเลขเหรอ
ใช่ ผมก็เลยไปดู ผมก็เลยไปดูนะ เป็น52
ค่ะ
แต่ว่าในตัว หนังไอในตัวที่ผมฝันในตัวเล็กๆอ่ะมันเป็นตัว64แต่จริงๆอ่ะมันเป็นตัว52นี่แหละครับ
อืม อื
นี่แหละ
ม
แล้วผมก็ว่าเมื่อคืนล่าสุดฝันเห็นแม่น้อยมนตการเนี่ยนะครับ ผมก็ถามว่าอายุแม่เท่าไหร่ แม่บอกว่าแม่อายุ64ปีเอ้า
อืม เอาก็เหมือนกับความฝันนะ
ตรงกันเลย ความฝัน
ความฝันที่โอปอบอกเมื่อกี้อะในฝันอะ
ใช่ครับ ใช่
คือ64แต่ไปดูในข้างรถมันเป็นอะไรนะ
ใช่ มัน
ตัวเล็กๆนั่นเป็นห้า
ตัวเล็กๆของจริงคือ52
52
แต่ในฝันน่ะเห็นเขียนนะตัวสีดำนะเป็น64
อืม
นี่แหละครับ
แล้วก็มาฝันเห็นแม่น้อยอีก
ใช่แค่นั้นเมื่อคืนผมก็เลยถามอายุแม่แม่อายุเท่าไหร่แกบอกว่าอายุ64ปี
อืม
นี่แหละครับตกใจขึ้นเลย
อันนี้ คิดว่ายังไงดี
ไม่รู้นะแต่ว่า ผมเน้นแต่สูตรผมอย่างเดียวนะครับเจ๊ ไม่เคยได้ใช่ไหม
สูตรคำนวณใช่ไหม
สูตรคำนวณของผมนะ
อืม
คือสูตรคำนวณของผมเนี่ยจะล่างอย่างเดียวล่างอย่างเดียวเลยนะเจ๊
ล่างอย่างเดียว
ผมได้มาจากคุณพ่อเมืองเพชรให้สูตรผมมา
อืม
แต่งวดที่แล้วอ่ะผมจับผิดเฉยๆจับผิดจุดเฉยๆคือดูวันผิดผมก็เลยพลาดถ้าเกิด
อืม ค่ะ อืม
ดูไม่พลาดคือเข้า78นะเพิ่งหลุดนะ4งวดหลุดแค่งวดเดียว
อืม สี่งวดหลุดงวดเดียว
แต่ว่าเลขวิ่ง ปีนึงน่ะหลุดแค่งวด2งวดแค่นั้นเองนะ เลขวิ่งไม่หลุดเลย
อืมให้กี่ตัว
งวดนี้วิ่ง7กับ8แต่ล่างอย่างเดียวนะ
งวดวิ่งนี่จะให้แค่สองใช่ไหม
วิ่งแล้วแต่บางงวดก็3 7กับ8
โลเลย
โคโลเลยวิ่งก็ไม่ค่อยออก
สำหรับเลขวิ่งนี่จะมี7กับ8เหรอ
ใช่ 7 กับ8ส่วนมากคุณแม่ที่นอร์เวย์ท่านจะมาขอผมเป็นประจำ ส่งเมืองนอกนะเจ๊
เลขวิ่งใช่ไหมส่งเมืองนอก้
ทั งชุดนี่แหละครับผม
ทั้งชุดนี้
คือดังแถวเมืองนอกเพราะว่าเขาจะโทรมาขอผมประจำจะโทรมาขอบาง
แสดงว่าเขาได้โชคเยอะนะนี่
ใช่3 งวด4 งวดนะเขาถูกงวดละ200,000 300,000งวดละแสนแต่งวดเมื่อกี้หลุดครับผม ผิดไปหน่อย
อืม
งวดแรกอ่ะ300,000 200,000
ค่ะ ค่ะ
แสนล่าสุด70,000แต่งวดเมื่อกี้นี่คือหลุด
ก็คือเอาสูตรของโอปอนี่แหละไปขอทุกงวดเลย
ใช่เอาล่างอย่างเดียวล่างอย่างเดียวครับหลุดงวดที่4งวดที่5ผมหลุดเข้ามา4หลุดไป1ครับผมวันนี้ก็
วันนี้มีอะไรมาฝาก FC มั่ง
จะเน้นแต่ ทั้งสูตรทั้งความฝันนะครับมีทั้งชุดเต็มแล้วก็ชุดเน้นทีเดียวเลยไม่ต้องรอโค้งสุดท้ายเลยเจ๊
ค่ะ เอาทีเดียวจบเลย
วงกลมทีเดียวเลยครับผม
ค่ะ
แต่สูตรผมมันจะเป็นล่าง ถ้าหลุดคือขึ้นบนครับขึ้นบนก็ถือว่าหลุดนะเจ๊
ย่างอย่างเดียวบ่
ส่วนมากจะเน้นล่างนะครับล่างอย่างเดียว
มันเข้าแต่ว่าถ้าบนนี่ถือว่าหลุด ถ้ามันขึ้นบนนี่ถือว่าหลุดเลยใช่ไหม
ถ้า ใช่ ส่วนมากมันถ้าเกิดสมมุติว่าปล่อย51ล่างอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ไปขึ้น51บนอย่างเงี้ยก็ถือว่าหลุดอย่างเงี้ยครับ ตามสถิตินะมันก็ล่างอย่างเดียว นะครับ นี่เป็น
แต่ถือว่าเลขเดินดีเนาะ
เดินดีแต่ว่าวิ่งไม่หลุดนะครับวิ่งปีหนึ่งจะหลุดแค่ ครั้งสองครั้งเองเมื่อปีที่แล้วนะวิ่งปี67ทั้งปีไม่หลุดนะครับ แต่ปี68นี่หลุดมาแล้ว2
ค่ะ
จากนั้นก็ยาวเลยเดินยาว ครับแต่รอบนี้วิ่ง7กับวิ่ง8ครับผม
งวดนี้วันที่16ตุลา2568
ใช่ครับ16ตุลา
วิ่งตัวไหนนะคะ
วิ่ง7กับ8ครับ
7กับ8ค่ะ FC อ่ะ
ครับผม แล้วมีชุดเต็มด้วยแล้วก็ชุดเน้นชุดตัด
สรุป อ่ะ ชุดเต็มมีกี่ตัวคะ
แล้วก็ ชุดเต็มจะมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12หาง12 14หาง
มี 12มี14หางแต่ว่าจะเน้นตรงๆล่าง
ครับผม เน้นเหลือแค่2หาง แค่นั้นครับ
ตั้งเยอะเหลือแค่นี้เหรอ
ใช่เดี๋ยว FC จะว่าตกใจว่าทำไมมันเยอะจัง
โอ้
จะวงกลมเหลือแค่2หางที่เน้นพิเศษ
มันคือต้องเข้าใจนะว่าคำว่าสูตรคิดคำนวณเนาะ
ใช่มันก็จะเยอะนะครับผมนี่แหละครับบางคนเขาก็ว่าอุ้ยทำไมเยอะจังเลยอะไรประมาณนี้ผมก็เลยตัดปัญหาไปคือผมก็ส่งให้คนที่เขามาขอ
ให้ชุดเต็มใช่ไหม
แบบ ใช่ เมืองนอกเขาก็ขอมาเอาโอปอขอล่างอย่างเดียวนะผมก็ทำให้ส่งไปให้เขา ก็เลยว่าทำไมดังถึงเมืองนอกอะไรเงี้ย
สูตรนี้ดังถึงเมืองนอกนะคะ
ใช่ครับผมก็คือเขาโทรมาขอผมเนี่ยผมก็เลยแบ่งปันให้นะครับ
ค่ะ แต่จริงๆอ่ะน่าจะเข้าใจเนาะคำว่าสูตรนี่มันมีเยอะอยู่แล้ว
เป็นสูตร ใช่สูตรมัน
แต่ว่าเวลาเราคัดมันจะเป็นเลขที่เราชอบ
ใช่ครับผม
แต่ถ้า FC เห็นว่ามันหลายชุดแต่ว่าไม่แน่อาจจะไปโดนใจ
ใช่
หลายคนก็ได้ที่มันมีคู่นี้คู่นี้อาจจะแบบว่าตัวเองชอบอยู่แล้วก็อยากจะจับเอาได้เนาะ
ใช่ครับผม ใช่ มันก็เผื่อ
นะคะ
FC มีตัวตัดนะครับก็ลองมาตัดดูสูตรนี้ ก็เดินดีอยู่ครับ แต่งวดเมื่อกี้ผมจับผิดวันเฉยๆ
อื
จับผิดวันแค่นั้นเอง
ม จับผิดวัน
ถ้า
จริง ๆ มันเข้านะ
มันเข้าผมจับผิดวันผมสะเพร่าเอง
<chuckles>
คือเรามั่นใจเกินเราไปดูวันผิด
อืม
โอ้ยปวดหัวเลยเจ๊
กำลังวันผิดเนาะ
นี่นะครับ รอบนี้ไม่พลาดครับ ผมจะเอากำลังวันมาตัดของผมด้วยอย่างนี้นะ
อืม
คือผมดูผิดไงมันมีทั้งข้างแรมข้างขึ้นข้างอะไร
อืมอืม
ทีนี้ผมก็เอามาตัดสูตรครับปรากฏว่าเป๊ะ
แสดงว่างวดนี้เนี่ยคือเป๊ะ
ไม่พลาดนะครับผม
ไม่พลาดอ่ะ
ไม่พลาด
พูดตัวเลขให้ FC ฟังหน่อยค่ะ
ดูชุดเต็มก่อนไหม
เอาชุดเต็มก่อน
ชุดเต็มให้ดูเลยนะครับ
อ่ะชุดเต็มนะคะ FC
อันนี้เป็นชุดเต็มนะ เดี๋ยวจะมีชุดเน้นให้อยู่นะ FC นะ
อันนี้ชุดเต็มใช่ไหมคะโอปอ
ชุดเต็มครับ บวกความฝัน3ตัวนี้คือความฝันนะ
ก็จะมีชุดเต็มนี่จะวิ่งโอปออ่านให้หน่อย เดี๋ยวค่อยดูอีกทีหนึ่ง
มี75ครับผม
ค่ะ
72 70 71
ค่ะ
85 82 80 81
ค่ะ
52 50 51 20แล้วก็21แล้วก็01ครับผม
ค่ะ ค่ะ
ส่วนความฝันนี่จะตีเป็น752กับ652
สองหาง
สองหางครับผม
อืม
นี่แหละครับ
อ่ะ
นี่
อ่ะ
อันนี้ชุดสรุป
อันนี้จะเป็นชุดที่คัดพิเศษใช่ไหม
ใช่คัดพิเศษจะเน้นอยู่แค่75กับ52
75กับ52
ครับผม
ค่ะ
อย่างเนาะ
อื
<laughs> เอาอันนี้คือชุดเน้นครับชุดเน้น
มโอเค ชุดเน้น
ครับ อันนี้เป็นความฝันนะฮะความฝันของผมอายุ อันนี้อายุไม่น้อย
ค่ะ
นะครับแค่นี้เอง
เดี๋ยว FC นะคะดูนะคะ จะเป็นอันนี้ชุดจะเป็นชุดคัดพิเศษนะคะของโอปอนะคะ
ชุดครับพิเศษครับผม
ก็จะมี75 85 52 21 51 แล้วก็81 752 652 ความฝันนี่64
ครับ
94 และ 43
ครับทุนน้อยคือสองหางเนี่ยครับผมเหลือแค่นี้
ทุนน้อยก็คือ75กับ52 ก็มาจาก752เนาะ
ครับผม ครับ
ขอดูชุดเต็มอีกทีหนึ่งค่ะโอปอ
ชุดเต็มเนาะ อันนี้ชุดล่างนะ FC นะนี่ชุดล่างล่างครับผม
เน้นล่างอย่างเดียวเนาะ
เน้นล่าง
คือชุดนี้ใช่ไหมที่บอกว่าชุดที่ดังถึงเมืองนอก
ใช่ครับผมก็มาขอถึงเมืองนอก
ค่ะ
แต่มันก็มีเข้ามีหลุดนะเจ๊เนาะ
ค่ะ
งวดที่แล้วหลุดครับผมเพราะผมดูพลาดเฉยๆครับ
ค่ะ งวดที่แล้วหลุดเพราะว่าดูวันผิด
ดูวันผิดผมเอากำลังวันมาตัดผิด
แต่พอคิดคำนวณแล้วมันถูก
ใช่
โอเค
ครับก็หลุดคือหลุดนะครับผม
สูตรนี้ ค่ะ
แคปไว้ครับผมเผื่อชอบเนาะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ
เป็นแนวทางของโอปอพารวยนะคะยังไงขอบคุณมากค่ะโอปอสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับผมครับ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ